สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเซตตีมังกรนะครับเลเวล 28 นะครับถึงเลเวล 35 นะครับ damage เฉลี่ยประมาณ 17 ถึง 18 ล้านนะครับ โดยตัว damage หลักนะครับจะเป็นสลามเซอร์เบตแล้วก็แวมไพร์นะ สลาม cool time อยู่ที่1วินะครับกดน้องแกะเลยนะครับ พอถึงมาได้นะครับกด AK เลยครับ ตามด้วย auto เลยนะ ทีนี้ก็ปล่อยให้คุกกี้มันตีไปเองครับ ทีมนี้นะครับใช้ตีมังกรนะครับระหว่างเลเวล 28 นะครับถึงเลเวล 35 นะ damage เฉลี่ยนะครับถ้าสมมุติไม่ค่อยติด crit เท่าไหร่นะประมาณ 15 ล้านครับแต่ถ้าติด crit บ่อยๆนะครับประมาณ 18 ล้านนะครับ เดี๋ยวมาดู damage รอบนี้กันนะครับ รอบนี้ได้ damage ประมาณ 18 ล้าน3แสนนะครับ damage ค่อนข้างจะ full นะครับ damage แต่ละตัวนะครับแวมไพร์นะครับ damage เกือบ 9 ล้านเลยนะครับตัวอื่นก็เฉลี่ยประมาณ 3 ล้านครับแวมไพร์น่าจะติด crit บ่อยนะครับ damage เลย full เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดท็อปปิ้งนะครับสำหรับเซตนี้นะ ดูที่ตัวแรกนะครับดักช็อปนะครับใส่โจมตีล้วนครับออฟรอง cool time ประมาณ 8.9% นะครับ AK ครับใส่โจมตีล้วนนะครับออฟรอง cool time ประมาณ 3.8% นะครับ ฉลามเซอร์เบตนะครับใส่โจมตีล้วนนะครับออฟรอง cool time ประมาณ 7.5% นะครับ แกะตัวนี้สำคัญนะครับใส่ cool time ล้วนนะครับออฟรอง cool time ประมาณ 24% นะครับ แวมไพร์ครับใส่โจมตีล้วนนะครับออฟรอง cool time ประมาณ 4.7% นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ